พี่ไทเกอร์ครับ พี่ไทเกอร์ พี่ไทเกอร์พูดดีๆสิลูกอันนี้ใครเอ่ย ใครเอ่ย อันนี้ใครครับ ใครครับ อันน่ะอันนั้นนั่นนั่นนั่นแน่อันนั้นนั่นนั่นนั่นแน่อันนั้นนั่นนั่นนั่นแน่ อันจุจุ bye bye สิลูก
มันปิดตรงไหนอ่ะ
นี่ bye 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 bye
อ๋อมันปิดไม่ได้ครับป้าแป๋วคือกด
นี่ bye bye สิลูก bye bye
อย่างนี้แล้วมันจะวิ่งมันหยุดไปเองครับผมเนี่ยแค่นี้ครับ
อ๋อ
นี่ bye bye ก่อนค่ะลูกนี่
กดครั้งหนึ่งมันจะวิ่งให้แป๊บหนึ่ง
bye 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 อะเดะเดะเดะอะเดะเดะเดะ อะเดะเดะเดะอะอะอะ
เออโอ้โหหมดเลย
อ่ะเล่นรถอ่ะเล่นรถ
โอ้มาโลโอ้
อันนี้เดี๋ยวแม่จะถามนี่มีใครบ้างในห้องนี้มีใครบ้างวะ อ่ะมีป๊าป๊า อันนั้นมีนาโน
จะเอ๋ จะเอ๋
แล้วก็มียายแป๋ว
จะเอ๋
เอ๊ะนาโนนาโนทำอะไรอยู่คะลูกนาโนทำอะไรคะ
เล่นรถอยู่
เอ๊ะทำอะไรอยู่คะ
เล่นรถอยู่ เอ๊ะ
อันนั้นนั่นนั่นนั่นเนี่ยป๊าทำอะไรป๊าทำอะไรอยู่
โอ้มาอยู่
นี่ว่าขา
โอ้มา
นาโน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 
อ่ะ อ่ะดีดี
โอ้โอ้โอ้ อันดาเออันดาเอ อันดาเอ
เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวถึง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 
อันนั้นนะ อ่ะมาถ่ายพี่ไทเกอร์พี่ไทเกอร์ทำอะไรคะ พี่ไทเกอร์ทำอะไรคะ
อโนให้ป้าอุ้มมั่ง
อันจู
อโนให้ป้าอุ้มมั่งถ่ายรูปอ่ะให้ป้าอุ้มมั่ง
วุ่นวายไปหมดทั้งบ้านเลย
ป้า
อ่ะป้าอุ้มมั่งป้าอุ้มมั่ง
เออ
มันก็เล่นเคลียร์อยู่อย่างนี้มันทำไมไม่ให้อุ้ม
ใครอะใครอะ อ่ะกินอะไรกินอะไร โอ้ไม่ให้ป้าอุ้มเหรอคะ ไม่ให้ป้าอุ้มเหรอคะลูกอ่ะนั่นนั่นนั่น
เฮ้ยน้ำจิ้มหกน้ำจิ้มหก
นิวาพี่นิวาพี่นิวาค่ะลูกพี่นิวา นาโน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  นาโนนาโนนาโนทำอะไรคะนาโนทำอะไรคะ นั่นน่ะพี่นิวาพี่นิวาพี่นิวา
เข้าเปล่าได้แล้ว
พี่นิวาทำอะไรคะพี่นิวาพี่นิวา
คุณนี่มาได้สีแล้วในบล็อกแล้ว